ไอ้พวกเรานี่ เดี๋ยวเราเองตัวเองนี่ติเตียนตัวเองด้วยศีลได้หรือไม่ ฮะ เรียนกันอยู่แต่ไม่ปฏิบัติมันก็อย่างนั้นแหละ ยิ่งรู้มากยิ่งปฏิบัติมากที่มันถึงถูกนั่นน่ะ ยิ่งเรียนมากจนถึงกันมหา โน่นถึงเก้าประโยคนั่นก็ต้องปฏิบัติให้ครบสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นแบบอย่างเป็นกองทัพธรรมที่ยิ่งใหญ่ให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้เป็นร่มโพล่มใจให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้ ให้เป็นเอาเอาเป็นแบบอย่างที่ดี นั่นแหละต่อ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 กันไปจึงจะถูก ถ้าอยากจะทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ ก็ต้องทรงพระวินัย ที่สะอาดสะอ้านที่เรียกว่าศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเอากำลังของผู้เป็นพ่อมาปกป้องพระพุทธศาสนาที่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นที่กำลังของผู้เป็นพ่อ ปกป้องลูกไม่ได้หรอก เพราะลูกไม่ได้อยู่ในโอวาทของผู้เป็นพ่อนั่น อย่างนั้นก็ว่าตุปติกาเขาจึงออกมาสู้ในสมัยพุทธกาลก็มีเยอะ นั่นเห็นไหมล่ะท่านธรรมปาละนั่นนะ นั่นสู้จริงนะ นี่อุบาสกนะนี่ ออกมาสู้สู้กับอุบาสิกาที่เป็นคนอะไรล่ะ คนพวกฝรั่งหรืออะไรนี่เนี่ย ท่านธรรมท่านธรรมปาละสู้เป็นคนดูในนั่นที่ไม่ได้ออกชื่อนะสู้ด้วยกันนะ เออ กับอุบาสิกานี่นะที่เป็นคนฝรั่งหรืออะไรนี่ สมัยที่คุณอานันทะก็เช่นเดียวกัน ท่านปกป้องพุทธศาสนาจริงๆนะ นั่นรักษาเรื่องหลักธรรมหลักวินัยนี่โอ้ยสุดโต่งสุดโต่งสุดโต่งเลยนะ เห็นไหมล่ะแต่ละยุคแต่ละสมัย มหาบุรุษเกิดมหาบุรุษเกิด ในสมัยนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ไหนละมหาบุรุษอยู่ไหนล่ะ นั่น รวมตัวกันดีกว่าดีกว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าพูดออกนอกธรรมนอกวินัยนั่นก็คือคนผิดจ้า นั่นมันถึงถูกไม่ใช่ว่าเออตำหนิตีเตียนแล้วพวกตำหนิตีเตียนไปตำหนิตีเตียนไม่ได้นะ ท่านเป็นพระที่เด่นดังนะท่านเป็นพระที่มีลาภสักการะมากนะมีคนสรรเสริญยืนยอมากนะถ้าใครตำหนิตีเตียนท่านจะตกนรกเปรตผีไงพูดน่ะนะ ผู้รู้ ตำหนิตีเตียนเธอด้วยพระวินัยด้วยธรรมด้วยวินัยได้หรือไม่ บัวจะถามเนี่ย ผู้รู้นี่ท่านมาตำหนิเราด้วยพระวินัยได้หรือไม่ แล้วเราก็ตีเตียนตัวเองด้วยพระวินัยได้หรือไม่ ด้วยศีลหรือไม่ ถ้าจะพูดเองนั่น นี่มีในนั่นน่ะนี่ มีใน ที่เราได้เรียนกันอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ <coughs> กิจวัตร ของพระเรานี่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นที่มันไม่ยอม มันก็เอากิจวัตรของเปรตของผีมาใช้ไม่ได้เอากิจวัตรของพระของสมณะมาใช้ นั่นแหละ ผู้อื่นคนคนอื่นมาตำหนิติเตียนตัวหน่อยเหวแล้ว มันจะแบบไม่แพ้ได้ยังไงเพราะมันเป็นจอมกองทัพอธรรมดิ ใช่ไหมล่ะ ผู้รู้ท่านติเตียน เราด้วยศีลได้หรือไม่ แล้วเราเองตัวเองติเตียนตัวเองด้วยศีลได้หรือไม่ ฮะ เรียนกันอยู่แต่ไม่ปฏิบัติมันก็อย่างนั้นแหละ ยิ่งรู้มากยิ่งปฏิบัติมากที่มันถึงถูกนั่นน่ะ ยิ่งเรียนมากจนถึงกันมหา โน่นถึงเก้าประโยคนั่นก็ต้องปฏิบัติให้ครบสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นแบบอย่างเป็นกองทัพธรรม ที่ยิ่งใหญ่ให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้เป็นร่มโพล่มใจให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้ ให้เป็นเอาเอาเป็นแบบอย่างที่ดี นั่นแหละต่อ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 กันไปจึงจะถูก หรือยังไง หรือผมพูดผิดอีกเลย กล่าวขอเข้ามาเพราะเป็นครูอาจารย์ด้วยนะ มันก็เราไปขอเข้ามาท่านหลวงอาจารย์สวายนั่น ที่ผมพูดนี่ผมยกธรรมยกวินัยขึ้นนะ ผมไม่ได้มาจับจ้องครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์ท่านใช้โทรศัพท์อยู่ไง แต่ใช้เป็นประโยชน์มันก็เป็น แต่ใช้เป็นโทษมันก็เป็นนะ แต่เรื่องก็ไม่ใช้เลย เราไม่สนใจกับสิ่งนั้น นั่นนะเพราะเชื่อพระพุทธเจ้า พระบิดาของตัวเองนี่ไม่ได้เชื่อคนอื่นนี่ เพราะเราก็บวชเหมือนกันนี่บวชตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ แต่พรรษามากพรรษาน้อยก็บวชตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า คิดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐงั้นเลย พรรษามากแล้วคิดว่าจะเลิศประเสริฐงั้นเลย หรือพรรษาน้อยก็คิดว่าตัวเองเลิศประเสริฐงั้นเลย นั่นน่ะต่างไปก็ต่างบวชตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละบิดาของตัวเองนั่นน่ะ อย่าไปว่าเพิ่นนะ นั่นเป็นเป็นครูบาอาจารย์เป็นเป็นพระเถรานุเถระอ้าว พระเถรานุเถระก็เอาพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาไม่ใช่หรือ นั่นน่ะ อย่าไปว่าเพิ่นนะนั่นถึงเป็นจะบวชไม่นานแต่เพิ่นจ้างบริมามากคนหลังไหนไปกราบไปไหว้ ด้วยปัจจัยสี่เทิดทูนไว้เป็นพระมหาเศรษฐีแล้ว บทใหม่นี้เอาไม่ได้เอาพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเลยไม่ได้เอาเป็นเป็นบิดาเหรอหรือว่าไง หรือตัวเองเลยเป็นพระเจ้าเอง นั่นเอาแต่นั้นเลยเป็นเครื่องวัดนะ พวกเราก็เลยมาทะเลาะกัน ที่หลวงปู่พูดหลวงปู่พูดเพื่อต้องการความสามัคคีนะ ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ ถ้าครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้หรืออุบาสกกากลุ่มนั้นกลุ่มนี้เป็นของเทย่อมที่จะรวมตัวกัน เป็นปึกแผ่นแน่นหนาปกป้องหลักพระวินัยของพระ ปกป้องหลักคำสอนที่เรียกว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นเลยเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ไม่ยอมให้กองทัพอธรรมเข้ามาทำลาย นั่น เหมือนพระนาคเสนเถระปกป้องพระพุทธศาสนาช่วง ห้า ร้อยปีหลังพุทธปรินิพพาน ในระดับไหนล่ะ เก่งไหมล่ะ เพียงห้าหกเจ็ดพรรษาแค่นั้นเอง มีแต่ธรรมมีแต่วินัยล้วนๆ พระเจ้าบัญญัติยังไงก็เอาอย่างนี้ ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องใดๆ พูดขึ้น มีสติอยู่ทุกเมื่อ บรรลือสีหนาทอยู่ทุกเมื่อ ไม่ได้มีคำว่าขาดตกบกพร่องใดๆแม้นกองทัพธรรมจะเข้ามาฆ่ามาทำลายมาหาเรื่องหาราวก็เป็นปกติ พอไม่ออกจากฐานแห่งคุณงามความดีที่สร้าง นั่นเป็นอย่างนั้น เลยจะแพ้มารอย่างนั้นเลยหรือจะยอมมารอย่างนั้นเลย มีแต่จมกับจมนะ เนี่ยนะและบุญเกิดขึ้นได้ยังไงหลวงพ่อจะถาม บุญของพวกเราที่ทำบุญอย่างนี้นี่เกิดขึ้นด้วยการทำลายหลักพระวินัยเหรอ ทำลายหลักคำสอนของพระเจ้านั่นเลย คิดว่าจะได้บุญเหรอ หลวงปู่ก็จะถามเลยนั่นน่ะ พระกิมลาดลาบเลือดก็เอาลาบเลือดไปทูลถวายคิดว่าจะได้บุญงั้นเหรอ หลวงปู่ก็จะถามเลยนั่นน่ะ พระกินเหล้าก็จะเอาเหล้าไปถวายงั้นเลย พอกินข้าวทุกเวลาก็จะเอาข้าวไปถวายอย่างนั้นเลย หรือยังไงอ่ะ พระจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองก็จะไปสาธุการว่าท่านถูกอย่างนั้นเหรอ พระขุดดินดาหญ้า ก็จะไปสาธุการว่าท่านทำถูกอย่างนั้นเหรอ หลวงปู่ก็จะถาม กองทัพธรรมนี่ หรือยังไง หลวงปู่ไม่โทษทานนะ หลวงปู่ขอเป็นลูกที่ดี สากยบุตรพุทธชิโนรสบุตรของพระพุทธเจ้า เสื่อมไปมากนะเรื่องพระวินัยนี่ มีแต่เรื่องเรื่องลาภจักระเข้ามาเกยไกลเปยเกยไปเหยียบย่ำทำลายเหยียบพระพุทธเจ้าจมในแผ่นดินโน่นคือเหยียบธรรมเหยียบวินัย หรือยังไง ถ้าใครค้านก็แสดงว่านั่นเดี๋ยวเป็นพวกกองทัพธรรมละ ใครจะเป็นผู้ตกนรกเห็นนรกหรือยัง หลวงปู่พูดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระต้องเป็นอย่างนี้ พระอปีต้องเป็นอย่างนี้พระดีต้องเป็นอย่างนี้ แยกแยะให้มันถูกที่ นี่พวกเราเนี่ยไม่ได้สนใจใยดีกับพระพุทธเจ้าเลยนะ พึงพอใจกับพระรูปนี้ ท่านจะชั่วท่านอะไรก็ตาม ท่านต้องการข้าพเจ้าเป็นเมียข้าพเจ้าก็จะเทินทูลถวายให้ไปนอนในห้องคอยก็ฉันศรัทธานี่ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ แต่อย่ามายุ่ง อย่ามาทำลายศาสนา ซัดกันให้มันพออยู่ที่ไหนก็พากันไป แต่สถานที่ ที่เลิศที่ประเสริฐที่เรียกว่ากองทัพธรรมคือธรรมคือวินัยนี่ ห้ามมายุ่ง นี่ที่พูดนี้อยากจะเห็น หมู่คณะครูบาอาจารย์รวมตัวกันนะ มากน้อยแค่ไหน ก็ยังดีกว่าเพิกเฉย ไม่จังมันเถอะเราดีแล้วเราจะพูดทำไม ดูแลตัวเองนะอ้าวก็ดูแลตัวเองตลอดนี่ นั่นน่ะ ดูตัวเองตลอดว่า เป็นคนดีหรือไม่ เราหลบสั้นๆนั้นเราหลบสั้นๆอย่างนั้นพวกเธอคิดว่าพวกเธอเป็นคนดีเหรอ หลวงปู่จะถาม นั่นน่ะ ในประเทศศรีลังกาในสมัยนั้น คุณอานันทะนี่ออกมาสู้ ระดับไหนล่ะ พระก็บอกโอ้อย่าเลยได้แผ่เมตตาไปเถอะ พาเราหลบเราซ่อนนี่แหละ เป็นพระก็ต้องสำรวม อย่าไปพูดอย่าไป อะไรที่ก้าวร้าวคนนั้นคนนี้ เออนั่งหลับหูหลับตาแผ่เมตตาไปนี่แหละลูกหลาน เห็นไหมล่ะ ศาสนาเขาก็มาเหยียบเอาที่ เกือบไม่มีพุทธศาสนาในศรีลังกานั่นน่ะ คุณานันทะออกมาที่ ตัวเล็กๆนี่จัดการใหญ่เลยแล้วสู้ ชนิดที่บอกว่าชีวิตแรกชีวิตแรก พวกศาสนาใหญ่ๆศาสนาอื่นนั้นหายเงียบ เก่งไหมล่ะ ไอ้พวกเราถูกสอนอย่างนี้นะ สอนกันนี่มันถูกต้องที่ ไม่ใช่ว่าสอนให้หลบซ่อนโดยถ่ายเดียวพุทธเจ้าพาหลบพาซ่อนเลย พุทธเจ้าเป็นตัวอย่างให้พวกเราทั้งนั้นเลยนะ คณะสงฆ์สาวกเป็นตัวอย่างให้พวกเราทั้งนั้น มีคณะสงฆ์กลุ่มไหนที่หลบซ่อนในสมัยพุทธกาล ในการออกเผยแผ่พระศาสนาให้แพร่หลายนั่น เรียนกันทุกคนที่นาหรือจะว่าไง ดูตัวเองนั่นก็จะว่าโอ้ดูตัวเองตลอดว่าตัวเองเป็นลูกที่ดีไหมหรือว่าเป็นลูกขี้ขลาดตาขาว นั่น เป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าหรือไม่สู้เพื่อพ่อไหม ปกป้องพ่อได้หรือไม่ กล้าสละชีวิตเพื่อปกป้องผู้เป็นพ่อคือพระวินัยหรือไม่ ต้องเป็นอย่างนั้น สาธุที่เตือนหลวงปู่ดูแลตัวเองตลอด ถ้าหลวงปู่ขี้ขลาดตาขาวก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่ลูกของพระพุทธเจ้าไม่ใช่บุตรของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่สักกยบุตรพุทธชิโนรสหรอก ถึงกาลเวลาแล้วที่พวกเราจะรวมกันนั่น อยากเห็น เหมือนสมัยที่พระเก่งๆโน่นท่านธรรมปาละ นั่นนะ ท่านคุณานันทะ นี่พระในสมัยนั้น ที่เก่ง แล้วก็หลายรูปอยู่นะ ที่บัญญัติไว้เราก็ศึกษาดูอยู่ มีหลายรูปอยู่นะแต่ว่าไม่เก่งไม่ไม่ได้ออกมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์ เหมือนคุณอานันทะ สมัยหลังมานี่ก็เป็นของพระนาคเสนเถระนะท่านก็สู้จริงนะ นาคเสนเถระนี่นะ แต่ฝ่ายอุบาสก ก็นี่ท่าน ธรรมปาละ เห็นไหมล่ะ นี่เอาจริงนะ แล้วก็มีอุบาสิกโออุมาอุบาสิกาชื่ออะไรลืมแล้ว คู่กันอยู่นะ เออเป็นชาวฝรั่งหรืออะไรนี่แหละ สู้ด้วยกันนะเจ้านี้ก็เอาจริงนะ เออมีเงินมีทองก็ขนมาเพื่อต้องการที่จะปกป้องพระพุทธศาสนา ดูท่านธรรมปาละนี่ขายสิ่งของ หมดเลยนะ ทำยังไงจึงจะปกป้องพระพุทธศาสนาได้ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันเอาจริงเอาจังจริงๆนะ ขนาดอุบาสกนั่นน่ะ พวกเราได้พุทธคยาคืน ก็เพราะใครล่ะ เฮ้ ก็เพราะท่านธรรมปาละไม่ใช่เหรอ หรือจะว่าไง หรือก็จะเถียงอีกนะ ไปกับพระญี่ปุ่นบ้างไปกับพระอันนี้บ้าง เขาไล่ตีจน หัวล่างข้างแตกเห็นไหมล่ะ เพราะสมัยนั้นมันเป็นของพวกศาสนาอื่นเขาอยู่พวกมหันอยู่มั้ง ราชามหากษัตริย์ ก็เป็นอันนั้นด้วยก็เป็น ลัทธิเขาด้วยหรือไงนี่แหละ แต่เจ้านี้ไม่ยอมที่จะเอาคืน เห็นไหมล่ะ เขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน ไล่ฆ่าไล่ตีอยู่อย่างนั้นแหละโอ้ยดูที่ท่านธรรมปาละ ท่านก็มาบรรพชาบั้นปลายสุดท้ายไม่กี่ปี ก็ถึงกาลเวลา สิ้นอายุ แต่ที่จริงแล้ว ท่านธรรมปาลานี่ จะรีบตายแล้วรีบเกิดนะเห็นไหมล่ะเพื่อปกป้องพุทธศาสนาเห็นไหมล่ะ เนี่ยห้าพันปีห้าพันปีตายเกิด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  เห็นไหมล่ะเออ ท่านธรรมปาลานี่จะบอกว่าเป็นพระโสดาบันไม่ใช่นะ นั่นแหละ เป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยการตั้งปณิธาน ถ้าเป็นโสดาบันนี้จะไม่มีชาติที่แปดอีกนะนี่ขอลูกหลานเข้าใจนะเออเอาระดับสลัดเป็นสลัดตายโสเป็นโสตายไปนั้นยังไม่เอาเลยท่านมีเจตนาปกป้องพระพุทธศาสนา นั่นห้าพันปีนี่จะรีบตายรีบเกิดรีบตายรีบเกิด ครบกี่ปีล่ะห้าพันปีห้าพันปีนี่ตอนนั้นมันกี่ปีไล่เข้ามา นั่นแหละเหลือกี่ปีต้องก็เกิดตายเกิดตายเกิดตายตามนั่น จะกี่ชาติละ สามพันชาติสี่พันชาติห้าพันชาติก็ว่ากันไปแล้วเกิดตามนั้นนะ ด้วยความเคารพพระพุทธเจ้า ว่านี่เลิศนี่ประเสริฐอุ้ยท่านเป็นคนที่มีทรัพย์มากนะ แม่ดีใจแม่นี่โอ้ยตบมือผือผ้านะที่เห็นลูกเนี่ย มาในลักษณะเนี่ยปกป้องพระพุทธศาสนานี่เนี่ย อนาคาริก อนาคาริกะอนาคาริก ผู้บวชถือศีลแปด ใช่บ้านเราเนี่ยก็จะว่าพระขาวนะ ให้เป็นตำนองนั่นแหละ อนาคาริกะนักบวช แต่ก็ไปได้นะ ไปแสวงหาสถานที่นี่แหละที่บอกว่าที่สุดๆตรงนี่แหละที่ท่านเห็นที่ที่ที่สถานที่ที่หนักที่สุดที่โสสุดโสเป็นโสตายก็นี่แหละที่ตรงพุทธคยานี่แหละ ศึกษาดูที่ลูกโอ้ยขึ้นใจนะเรานี่เนี่ย ศึกษาท่านคุณานันทะก็ขึ้นใจ นั่นศึกษาท่านธรรมปาละก็ขึ้นใจ นั่นศึกษา พระนาคเสนเถระก็ขึ้นใจเรานี่นะ เราเป็นอย่างนั้น ยิ่งศึกษาพระเจ้าตากสินมหาราชนี่โอ้ยยิ่งขึ้นใจ โอ้นี่เราไปเป็นลมเป็นแรงอยู่ที่ไหนวะ นั่นแหละ เรา จะมีบุญที่จะช่วยปกป้องพระพุทธศาสนาในสมัยพระเจ้าตากสินไหมเราว่านั่น เราจะมีบุญปกป้องพุทธศาสนาในสมัยที่ธรรมปาละไหมคุณอานันทะไหมเราว่า พระนาคเสนเถระไหม เราเคยอยู่ไหมเราทำไมได้ยินได้ฟังเราจึงคึกเหิมแท้เราว่า เข้าใจยังที่พูดให้ฟัง เราอยากเห็น พระเถรเนนจีบาสิกาเป็นพระดีเป็นอุบาสกาพระเถรเนนจีดีไม่ใช่อะไรหรอก ไม่อยากเห็น ทำลายศาสดาตัวเอง ทำไมจิตจึงลามก นั่นน่ะไม่มีความละอายบ้างเหรือพวกเรา หัดมีความละอายบ้างที่ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง เขากราบเรานี่ กราบเพราะว่าเป็นพระเป็นศิษย์พระตถาคตเจ้านะ ลองศึกษาอะไรไปไปที่ ลองไปมีลูกมีเมียที่เขาจะด่าไอ้หน้าอะไรบ้างล่ะ เขาจะถามเลยนะ หรือทำไมไม่มีความละอายบ้างล่ะพระเรานี่นะ เฮ้เมื่อความละอายไม่มีจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง ยังมุสาอยู่ จะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไงเรียนกันทุกคนนี่ ก็มุสาที่ พระพุทธเจ้าที่ตรัสถึงแล้วนี่ห้ามนี่ภิกษุ รับเงินรับทอง จับจ่ายใช้สอยเงินทอง หรือยินดี ที่เขารับไว้เพื่อตน มันก็ผิดไปหมด เราทำไมจึงไม่ทำให้มันสง่างามบ้างล่ะ นั่นน่ะจิตใจของเรานี่ ทำไมจึงไม่ทำให้เป็นพระเป็นสมณะบ้างหรือเป็นมนุษย์บ้างเนี่ยพูดให้ฟังตรงๆเนี่ย จะบอกว่าหลวงพ่อน้อยเทศไปเถอะไม่มีใครสนใจหรอกก็ไม่ได้ว่าอะไรไงเออ ที่เทศทุกวันนี้เพื่อต้องการเห็นกองทัพธรรม นั่น มาต่อสู้กับกองทัพอธรรมที่กำลังยิ่งใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้ ไหนล่ะ เตรียมพร้อมที่พวกเราซึ่งเป็นกองทัพธรรมนะ ผู้ที่อยู่ในพระวินัยพระเรานี่สมบูรณ์บริบูรณ์อุบาสกอุบาสิกาก็เชื่อเลื่อมใสในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า รวมตัวกันที่ นั่นน่ะ จะให้พวกกองทัพอธรรมรวมตัวกันอย่างนี้เลย นี่เราเห็นแล้วมันก็กระเทือนใจเราเนี่ย ก็ไม่ได้ว่านะแม้เราอยู่รูปเดียวเราสู้จนถึงวันเราสิ้นลมนั่นแหละ จะให้เราถอยนี่โอ้ยเราไม่มีทาง ถ้าเราถอยก็แสดงว่าเราไม่ใช่ศากยบุตรพุทธชิโนรสเนี่ย ไม่ใช่เลือดของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เลือดนักรบไม่ใช่เลือดขัตติยะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่พ่อพ่อนะลูกนะ พวกเราเป็นลูกที่ดีลูกที่เลว อย่าลืมว่าพ่อของเรานะลูกคือพระพุทธเจ้านี่ พวกเธอจะฆ่าพ่อของตัวเองงั้นเหรอ หลวงพ่อก็จะถามพระทุกรูปนี่แหละ พระวินัยเล็กๆน้อยๆก็คือพ่อของพวกเธอนะ ฆ่าพ่อตัวเองได้เหรอ กล้าฆ่างั้นเหรอถ้ากล้าฆ่าพ่อตัวเองก็แสดงว่าพวกเธอไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ เดี๋ยวก็จะเถียงนี่ก็จะค้านอีกนั่นน่ะ นี่มันฆ่าพ่อตัวเองตลอดตลอด อืมพ่อห้ามโอ้ยไม่ยอมฟังเลย ก็อยากจะทำมีอะไรไหมก็ว่านั่นเห็นไหมล่ะ ออกหน้าออกตาด้วยกิเลสเปรตผี นั่นแหละ แต่ว่าพระเทวทัต เก่งทางด้าน หาเรื่องพุทธเจ้า ยังแพ้พระพวกเราในสมัยปัจจุบัน เก่งกว่าพระเทวทัตอีกนั่น เออ ถ้าจะว่าลูกหลานพระเทวทัต ถ้าเมื่อทำไมจึงเก่งกว่าพระเทวทัต เก่งที่สุดเลย ทั้งอวดอุตริมนุษยธรรม ทั้งทำลายพระวินัยที่เป็นแขนเป็นขาเป็นมือเป็นเท้าของผู้เป็นพ่อ สารพัดที่จะทำจับจ้วงทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่ก็อยู่ได้เป็นปกติไม่ว่ากันนะ กลับมาว่าเรานี่แหละเออ นั่นแหละก็จะได้เห็นกันแล้วว่า กึ่งพุทธกาลนี้ จะมีคนดีหนึ่งในแสนหลงเหลืออยู่หรือไม่ ที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นั่นแหละ นี่อยากจะเห็นนี่แหละหนึ่งในแสน จะมีคนดีเพียงคนหนึ่ง พูดจริงทำจริงเพียงคนหนึ่ง ก็เลยอยากจะเห็นใช่ไรหรอกเนี่ย สู้อยู่เยอะนี้ก็อยากจะเห็นพระดีกลุ่มนั้น อุบาสกอุบาสิกาดีกลุ่มนั้นมารวมตัวกัน เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบๆไปขอโมทนาลูกสาธุ